แข้ง ม.อาเซียนไทยถล่มเมียนมา 4-1 เข้าไปรอชิงเหรียญทองแล้ว ฟุตบอลปัญญาชนไทยเอาชนะเมียนมา 4-1 ในรอบแรกนัดสุดท้ายผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ 20 ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม ไทยลงเตะ 2 นัดเกมแรกชนะลาว 3-0 เกม 2 เสมอมาเลเซีย 2-2 ทำให้เกมนี้ต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อการันตีผ่านเข้ารอบชิงเหรียญทองในฐานะอันดับ 1 หรือ 2 จาก 4 ทีมที่ร่วมแข่งขัน ไทยขึ้นนำเร็ว 1-0 ตั้งแต่นาทีที่ 2 จากการซ้ำดาบ 2 ในเขตโทษของอนวัฒน์ประโสดยังจากนั้นนาทีที่ 29 อนวัฒน์มาบวกอีกประตูให้ไทยนำ 2-0 ครึ่งหลังกสิตินาศรีพิรมมายิงให้ไทยนำ 3-0 นาทีที่ 58 และนาทีที่ 63 อดุลลิขิตแสงแดงยิงให้ไทยนำห่าง 4-0 ก่อนที่เมียนมามาตีไข่แตกนาทีที่ 85 จากเนียเนียให้ไล่มา 1-4 แต่ไม่สกอร์เพิ่มจบเกมไทยชนะ 4-1 มี 7 คะแนนจาก 3 นัดผ่านเข้าไปป้องกันแชมป์แน่นอนแล้ว ส่วนแมตช์สุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มมาเลเซียจะพบกับลาวในวันที่ 2 สิงหาคมลาวจะต้องชนะมาเลเซียห่าง 8 ประตูถึงจะได้เข้าชิงชนะเลิศกับไทย